สวัสดีครับอ่ะครับผม
โอเคครับ
ครับ
ครบรอบหกปีครับพี่เต๋อกับ
ปีเป็นยังไง
โอ้
พี่ใหม่โอ้โห
บ้าง
ครับ
เห็นภาพหวานมากในจี
หวานฉ่
ครับครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็ ดีครับรู้สึกดีใจ เพราะว่าก็เหมือนจริง
อืม
ๆ ถึงแม้จะผ่านมาหกปีก็ยังรู้สึกเหมือนยังคบกันแรก ๆ อยู่เลย
อื
มันก็ยังมีความแบบเหมือนแบบ
ม
มีมุมน่ารักน่ารักมีมุ้งมิ้งมีอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เราก็คุยกันทุกเรื่องดี แล้วก็เป็นหกปีที่ที่มีความสุขมากครับ
อืม
ก็ก็เลยเพิ่งผ่านมาครบหกปีแล้ว
อืม ภาพสวนบรรยากาศสวนกุหลาบ
ำดอก
ครับ
อะค่ะ
มา
ฮะ
ใครเป็นคนเซอร์ไพรส์ใครครับพี่เต๋อ
จาก
เอาผมครับผมเป็นคนเซอร์ไพรส์แต่ว่า
อ๋อ
อุ้ย
ก็
กี่ดอกคะ
ก็คือผมเดาว่าเขาก็น่าจะพอพอรู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เขาเขารู้ทันใช่ไหมคะ
เขาเป็นคนรู้อยู่แล้วอะครับเขาเขามักจะรู้เกือบทุกอย่างเลยครับ
อืม หรือว่าพี่เต๋อเซอร์ไพรส์ไม่เก่ง
คือเรา อืม
ด้วยครับแต่มันก็ด้วยความที่พอเราจะต้องไป
อืม
ไปจัดที่บ้านเขาอะมันก็จะมันจะเนียนยากนิดนึงมันก็มันก็ต้องทุกอย่างก็โอเค
เออ
ก็ต้องพยายามให้ดีที่สุด
อืม reaction ค่ะ ตอนแรกที่เขาเห็น
ตอนแรกที่เจอเป็นยังไง
ลองทำหน้า
ครับ
บ้าง
ให้ผู้ชมดู
เขาก็ดีใจดีใจมากแล้วเขาก็เออเขาก็ชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็รู้สึกดีใจที่ชอบเพราะว่าปีที่แล้วก็เป็นดอกไม้เหมือนกันแต่เป็นคนละสีกัน
อ๋อเหรอ
ก็คือปีนี้ก็คือเป็นเซอร์ไพรส์ทั้งสวนเลยไหม
ปีนี้เป็นสีแดงปีที่แล้วก็เป็นสีขาวก็เยอะ
มีอะไรแบบ ให้พิเศษไหมคะปีนี้
ก็ก็ก็เดี๋ยวกำลังจะมีอยู่
ว้าว
มีอยู่
กำลังจะมี
เขาเขาก็มีให้ของผมมาเหมือนกัน
ก็ อืม บอกได้ไหม
มีมีแลกของ ก็เป็นเป็นอ่าเขาให้เป็นเครื่องประดับแล้วกันเป็นเครื่องประดับชิ้นหนึ่งซึ่งซึ่งซึ่งชอบมาก
อืมแถวไหนครับพี่
ตรงไหนอะ
ก็ก็เป็นแบบเออเป็นแบบ
แถวไหน อยู่แถวเออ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 
ใบให้ใบให้
เป็นแบบสวมไม่สวมแบบ
อืม
ใส่
ใช่
ใส่
โอเค
สวมใส่สวมใส่
อืม
คือเราเห็นดอกไม้แดงๆแล้วเมื่อไหร่เราจะได้เห็นกล่องแดงๆบ้างพี่
อืม
เออมาเลย
โอ้โห ช็อกโกแลตเหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
กล่องแหวนแต่งงานนะคะพูดถึง
ก็ ก็จริงๆเป็นเรื่องที่คิดอยู่ตลอดเวลาอยู่ ก็ก็ก็คิดอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม อ่า
คิดว่าใน ไม่น่าจะนานมากครับผมก็เดี๋ยวค่อยค่อยๆ
ไม่
ไม่น่าจะนานหมาย
ไป
ไม่น่าจะเกินปีนี้
ถึงว่า
พอจะ
หรือปีนี้ใกล้จะหมด
ไป
ไปอีกหน่อยไปอีกหน่อยปีโอ้ปีนี้อีกเดือนเดียว
แล้วนะพี่เต๋อ
เอ
เองนะไปอีกหน่อยไปอีกหน่อยครับไปอีกนิดนึงครับ
อ อืม
ต้นเดือนปีหน้าเลย
ไปอีกหน่อยก็ก็ก็เดี๋ยวยังไม่บอกดีกว่าครับเดี๋ยวเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ดีกว่า
ไปหน่อย เออ
มีมีเคยคุยกับพี่ใหม่บ้างไหมครับพี่แบบเรื่องนี้เราเคยคุย
ได้ คุยคุยบ่อยอยู่ครับคุยคุยเรื่องนี้กันตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ตลอดใช่ไหมคะ อืม หรือว่าสิ่งที่ทำให้คุกเข่าไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะผู้จัดการของพี่ใหม่หรือเปล่า
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวแล้ว
อาจจะเป็นเพราะว่าเออผมเล่นบาสแล้วเข่ามันดี
<laughs> ไม่ใช่แบบนั้นคุกเข่าขอแต่งงานนะคะ
อ๋อครับ อ๋อไม่ไม่ไม่เกี่ยวเลยครับคือทุกคน
มันไม่เกี่ยวอืม
ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับความรักของผมกับน้องใหม่อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม ณปัจจุบันนี้ความรักต้องมีอะไรที่ต้องปรับไหมคะ
ในหกปีในเจ็ดปี
ผมว่าไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีแล้วมันสบายใจมากเลยครับ
อืม
ทุกวัน ทุกวันก็มีความสุขมากแล้วก็เหมือนแค่ได้เห็นเขาหรือแค่ทำอะไรสักอย่างที่มีเขาอยู่ข้างๆเลยมันก็มันก็
อืม
happy มากๆ
ในความรู้สึกที่รู้สึกว่าแบบอุ๊ยจินตนาการว่าขาดเขาไปวันหนึ่งเราจะ
โลกทั้งใบ
ครับ
รู้สึกไงบ้างคะ
โอ้ถ้าขาดเขาไปก็เหมือนขาดใจนะ
อื
โอ้ย
มนี่ล่ะนี่ล่ะ
ขาดเธอไม่ได้หัวใจขอสารภาพนี้เลยไหม
มันอยู่เออ มันมันอยู่ไม่ได้เนาะ
มันอยู่ไม่ได้อืม
ใช่มันเหมือนมันนึกภาพไม่ออกอะว่าเราอยู่โดยไม่มีเขามันจะเป็นยังไง
แสดงว่าในทุกๆวันของเรากับเขามันก็มีความสุขกับเส้นทางที่เรากำลังเดินไปด้วยกัน
อืม
ใช่ครับเปรียบเสมือนเป็นคนคนเดียวกันแล้วอะครับเป็นแบบ
อืม
เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน
อืม สิ่งที่เขา สิ่งที่เขาทำดี
สวัสดีค่ะพี่ใหม่
ครับ
ทำดีมาตลอดแล้วรู้สึกว่าสิ่งนี้ที่แบบเรารักเขาเพราะตรงนี้เลยคืออะไรคะพี่เต๋อ
โอ้เขาเขาเป็นคนที่ support เราในทุกเรื่องเลยครับแล้วก็เขาจะรู้รู้จักแล้วก็รู้ใจผมมากเลย
อืม
สมมุติว่าในวันไหนที่ผมเหนื่อยหรือวันไหนที่ผมแบบ รู้สึกแบบโอ้วันนี้แบบ เหนื่อยหรือ down ๆอะไรเงี้ยเขาจะเขาจะมาช่วยให้กำลังใจตั้งแต่ก่อนก่อนที่ผมจะรู้ตัวอีกว่าผมเป็นอะหมายถึงว่าเขาจะเขาจะรับรู้ตลอดเลยว่าเออวันนี้ผมทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยแล้วเขาจะช่วย
อืม อืม
support เราในทุกอย่างเท่าที่เขาทำได้ทุกอันเลยครับ
อืม
ไปกองบางทีก็ถ้าเขาสามารถแวะไปได้เงี้ยเขาจะแวะเอา
อ่า
ของกินไปให้ที่เราชอบอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปเผื่อแผ่ทุกคนด้วย แล้วก็เขาสามารถอยู่ในโลกของผมได้แบบ ได้อย่างดีมากๆเลยครับ
อืม และสิ่งที่เราทำให้เขาแบบสม่ำเสมอนะคะ
ก็เช่นเดียวกัน
เราก็เราก็จะพยายามอยู่ข้าง เราไม่ใช่เราอยู่ข้างเขาอยู่ตลอดอยู่แล้วครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เวลาที่เขามีเรื่องอะไรเนี่ยเขาก็จะสามารถปรึกษาเราได้เราจะเป็นที่พึ่งให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกวันนี้ก็ก็เหมือนมองตาก็รู้ใจกันนะก็จะรู้ว่าเขาอยากได้อะไรเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยครับเรา
อืม อืม อ่าอย่างการ
อย่างเจกเช่นเดียวกันช่วงนี้
อย่างการเดินทางในการเดินทางในตอนนี้ค่ะ ก็คือจะเข้าเจ็ดปีละอืมมีความกลัวเรื่องอาถรรพ์เลขเจ็ด
ครับ ครับ
แต่หลายคน
อะไรอย่างนี้
อ๋อ
ก็
ไหมคะ
ไม่ไม่เคยกลัวเลยครับ
ไม่เคยกลัว
ครับเจ็ด
เพราะว่าเราจับ
คิดว่า
ปีครับ
มือแน่นกันอยู่แล้วถูกไหม
ครับ
คิดว่าอาถรรพ์เลขเจ็ดมันมันเป็นความที่แบบอะไรที่ทำให้คนกลัวกันนะคะหรือว่าสิ่งที่ทำให้เชื่อมั่นว่าไม่มีผลคืออะไร
คือเอาเอาส่วนตัวผมแล้วกันนะครับคือเจ็ดปีเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการเติบโตครับ
อืม
คือบางคนที่เวลาเขาคบกันอ่ะเขาก็จะคบกันสมมุติว่าตั้งแต่ปีแรกปีสองปีสามปีสี่เนี่ยพอครบครบเจ็ดปีเนี่ย มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงการแต่ละคนโตขึ้น
อืม อืม
มีความต้องการเปลี่ยนไป บางคนโตไปเป็นแบบนี้ บางคนโตไปเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็มันก็เลยทำให้บางอย่างสิ่งที่มันเคยจูนกันติดมันค่อยๆห่างออกจากกันไป
อืม
แต่ว่าผมกับน้องใหม่เนี่ยเราคบกันด้วยด้วยในสภาวะที่เหมือนเราโตแล้วอะครับเราเราโตแบบเต็มในจุดของเราแล้ว
อืม อ่า ค่ะ
แล้วก็เหมือนการเดินทางมันไม่มีการเดินแยกออกจากกันมาแล้วครับ
อืม
คือต่อให้จะเจ็ดปีสิบปี
อืม
ร้อยปีมันก็คือเรายังเดินไปด้วยกันอยู่ครับ
อื
มันก็เลยมันผมก็เลยไม่รู้สึกกลัวเจ็ดปีเลย
ม อืมสำหรับช่วงนี้ค่ะที่พี่ใหม่ก็ต้องการกำลังใจมากๆเลยที่แบบ
พี่ใหม่ก็ เจอเรื่องหนักๆมาอะไร
หลายๆเรื่อง
ครับ
อย่างเงี้ย เราเราได้เห็นเขาในส่วนนั้นไหมเราให้กำ
ให้คำปรึกษายังไง
ครับ
ปรึกษาเขา
แล้วก็ให้กำลังใจเขาเนี่ยครับผมคิดว่าแล้วเขาก็เขาก็เก่งมากคือเขาเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆครับคือก่อนหน้านี้เขาก็จะเจอดราม่าเจออะไรเยอะมากครับแล้วก็ทุกครั้งก็จะทำให้เขาเข้มแข็งและเติบโตขึ้น
อืม อืม
ซึ่งทุกวันนี้เขาก็เขาเข้มแข็งมากแต่บางครั้งต่อให้คนเข้มแข็งที่สุดก็ต้องการกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราก็จะพยายามเป็นส่วนหนึ่งในการที่แบบช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้น
อืม อืม
ให้เขารู้สึกแบบเหมือนแบบเออมีแรงขึ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
สิ่งที่เราทนดูไม่ได้สำหรับความแบบทุกข์ทรมานกับดราม่าต่างๆของพี่ใหม่คืออะไรคะ
ครับ ที่ทนดูไม่ได้
ทนดูแบบแฟนของเราแบบรู้สึกอย่างนี้ไม่ได้อืม
โดนกระทำแบบอย่างนั้นนะ
ผมว่าไม่มีใครทนได้อยู่แล้วครับก็
อืม
คือคนหนึ่งที่เรารักมากๆ แล้วก็เหมือนถูกถูกแบบ ถูกโจมตีถูกว่าถูกอะไรอย่างเงี้ย ผมว่า
อืม
โดยพื้นฐานมนุษย์ทั่วไปก็จะรู้สึกไม่ชอบแล้วก็ทนไม่ได้อยู่แล้ว
ครับผม
อืม
อืม
แล้วอย่างวันนี้เองล่ะครับ เห็นว่า
ครับ
จะมีเซอร์ไพรส์ไหมเพราะหลาย ๆ คนรอดูว่าจะมีเซอร์ไพรส์แบบหอบดอกไม้มาเสิร์ฟกันไหมในวันนี้
404เหรอครับสุขีนิรันดร์RUNRUN
ใช่
เหรอครับ
เออ
จะได้เห็นภาพ
จะ
จะได้เห็น
หวานนั้น
ได้เห็นแบบ
พี่ใหม่
ไหมคะ
ภาพหวานๆนี้ไหมคะ
ก็ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย
ก็น่าจะมีนะ
เออ
ผมว่า
น่าจะมี
น่าจะมีนะ
เออ เขามีส่งซิกมาไหมคะ
หรือว่าเขาอยู่ข้างหลังนะ
เขาก็
พี่ต่อยเขิน
เออเขาผมว่าเขาน่าจะมีครับ
เออ
ไม่รู้เดาเอาครับ
รอดูแล้วกัน
โอโอเคครับผม
ครับอ้าวมีเหรอ
ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันผมก็
อ้าวครับครับอ๋อครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แต่ขอถ่าย
จ้า
สาม
โอเคกล้องนี้ด้วยนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่เต๋อภาพนิ่งครับหนึ่งสองสามฮะหนึ่งสองสามฮะอุ้ยแสงจ้ามาก ครับ
ครับอันไหนอ่ะ ครับ ฮะ อะไร
ค่ะพี่
ไหนอ่ะ อ๋ออ๋อจ้า
โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคค่
โอเคครับ
ครับ
ะ
อ๋อครับ
โอเค